สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
ค้าขึ้นหน้าแรกวัดจากอะไร นะครับ วันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาเป็นผู้ขายเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านนะฮะที่ฟังดูไลฟ์นี้นะครับ เป็นผู้ซื้อบ้าง นะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่า เราคิดเนี่ยเราขายใช่เราคิดว่าเราลงขายไปมันต้องขายได้ แต่เราอะเคยเข้าใจไหมว่า ถ้าในมุมผู้ซื้ออะ ในการที่เขาจะเห็นสินค้าเราเนี่ยเอาแค่เห็นสินค้าก่อน นะครับ ระบบของ Lazada เนี่ยทำงานยังไง ส่งอะไรไปให้ ลูกค้าเห็น ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ผมถามนิดนึงนะ ผมอยากให้ทุกคนลองมีส่วนร่วมกันนิดนึงสำหรับไลฟ์นี้นะครับ คนเยอะคนน้อยผมไม่สนใจ ผมดูแค่ว่าอยากให้มีส่วนร่วมกันนิดนึงก็คือ ถามนิดนึงว่า ทุกท่านที่ฟังอยู่เนี่ยครับ ที่ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ย เคยเป็นผู้ซื้อบ้างไหมบน Lazada แล้วซื้อผ่านแอป หรือซื้อผ่านคอมพิวเตอร์มากกว่ากันนะครับ เพราะว่าผมจะไปเปิดให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้ว ระบบของ Lazada เนี่ยทำงานยังไงในมุมของผู้ซื้อผู้ขายจะได้เข้าใจด้วยนะครับลองพิมพ์กันมานิดนึงว่า ผู้ซื้อนะครับเราเคยไหมแล้วซื้อผ่านแอป หรือซื้อผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับผมจะได้เห็นว่าทุกคนยังอยู่กับผมนะ <laughs> นะครับ ลองพิมพ์กันเข้ามานิดนึงนะครับลองพิมพ์เข้ามานิดนึงนะครับแต่ว่าผมขออนุญาตไปต่อก่อนนะครับ จะมีเรื่องที่ ผมเนี่ยเคยทำไลฟ์ไปแล้ว นะครับเมื่อประมาณ3สัปดาห์ที่แล้วนะครับเป็นเรื่องว่า10เรื่องที่ผู้ขายยังไม่รู้นะครับซึ่งเรื่องของการขายเนี่ยนะครับผมเอามาย้ำให้อีกทีนึงในไลฟ์นี้ก็แล้วกันก็คือบน Lazada เนี่ยต่อให้เราอยากจะลงขายอะไรก็ตาม มันจะมีตัวที่ขายดีกับขายไม่ดี หมายความว่าบน Lazada เนี่ย ไม่ได้ขายดีทุกอย่างนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ได้ขายดีทุกอย่างถ้ามีใครบอกว่าลงสี่ขายดีแน่นอนอันนี้ผมต้องถามก่อนว่าขายอะไร ขายกลุ่มไหน แล้วสินค้าเราราคาเท่าไหร่ลูกค้ารู้จักเราไหมต้องบอกอย่างนี้นะครับคราวนี้เนี่ย เรื่องที่ผมจะคุยวันนี้นะครับว่าขึ้นหน้าแรกเนี่ยว่าจากอะไรมันจะอยู่ในหัวข้อที่2ครับจากสไลด์นี้นะ ในหน้าแรกของการค้นหา Lazada นะครับสินค้า แบบเดียวกัน นะครับหรือสินค้าที่ลูกค้าต้องการเนี่ยแต่ว่าลูกค้าคนละคนกันจะเห็นไม่เหมือนกันอันนี้แหละผมจะมาบอกนะครับมาคุยให้ฟัง บน Lazada นะครับไม่ใช่ทุกสินค้าที่ลงขายแล้วจะขายได้เลย หมายความว่าอะไร คือลงไปก็ไม่ใช่ว่าขายดีและลงไปบางทีก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้ทันที นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ในหัวข้อ 1 2 3 จากสไลด์เนี่ยผมมาขยายความให้ในคลิปนี้นะครับให้ในคลิปนี้นะครับมาเข้าเรื่องหลักกันก็คือในหน้าแรกของการค้นหานะครับในแรกของการค้นหา ลูกค้าเนี่ยจะเห็นสินค้าไม่เหมือนกันนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับใครที่ดูผ่านคอมพิวเตอร์นะครับอยากให้ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดแอป Lazada กับผมนิดนึง นะครับ เดี๋ยวผมเปิดก่อน คือวันนี้เราจะมาลองเป็นผู้ซื้อกันด้วยดูในมุมของผู้ซื้อนะครับ นี่พอเข้ามาปุ๊บนี่เขาจะมีการโปรโมท9เดือน9เห็นไหม เห็นไหมนะครับผมก็กดเข้าไปเสร็จแล้วครับนี่อันนี้เลยครับโบนัสเห็นไหมครับ นะครับโบนัสก็คือในช่วงแคมเปญระดับ A บวกนะครับหรือว่าเป็นระดับเมกะแคมเปญเนี่ยนะครับ เขาจะมีการโปรโมท นะครับโปรโมทเรื่องของ ตัว Lazada Bonus นะครับอยู่แล้วนี่แล้วผมเข้ามากดคูปองไม่ทันในแคมเปญ9เดือน9นะครับทุก 10 โมงนะครับจะมีการเก็บคูปองอันนี้ผมเก็บคูปอง LazMall ไม่ทันเห็นไหมอันนี้คือในมุมผู้ซื้อนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนใครที่สามารถเปิดแอปพลิเคชันในมือถือได้ผมอยากให้เปิดตามแล้วก็ลองทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันในมุมของผู้ซื้อนะครับก่อนที่เราจะไปดูว่าหน้าแรกว่าจากอะไรเนี่ยเรามาดูในหน้าจอของแอปพลิเคชัน Lazada ก่อนนะครับ ตัว Lazada เองนะครับในหน้าแรกดูจากแถวซ้ายมือมาเลยนะซ้ายมือไล่มาหน้าแรกเปิดมาปั๊บนะครับทุกคนจะเห็นเหมือนกันนะครับ นะครับทุกคนจะเห็นเหมือนกันก็คือในหน้าแรกนะครับก็จะมีช่องค้นหาใช่ไหมแล้วก็จะมีแบนเนอร์นะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆที่เป็นเมนูนะครับที่เราเข้ากดก็ไปดูได้นะครับแล้วก็จะมี flash sale นะครับหลังจากนั้นถัดลงมานะครับ จะเป็น LazMall นะครับเป็นแฟชั่นเป็นสินค้าขายดีอะไรเนี่ยเรียงตามกันลงมาเวลาเราเลื่อนอย่างเงี้ยครับ นะครับเวลาเราเลื่อนลงอย่างเห็นไหมเวลาเลื่อนลงอย่างนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับดูนิดนึง นะครับไม่ต้องตอบผมก็ได้นะครับแต่อยากให้เห็นก็คือว่าตั้งแต่ตัว flash sale เลยครับ flash sale LazMall สินค้าสำหรับคุณแฟชั่นสินค้าขายดีทุกคนน่าจะเห็นสินค้าไม่เหมือนกันค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าแต่ละเครื่อง นะครับแอปพลิเคชันของเราเนี่ยนะครับแต่ละคนจะเห็นสินค้าไม่เหมือนกันอย่างตัว LazMall เนี่ยก็จะเห็นสินค้าที่เราเคยเข้าไปดูหรือว่าเข้าไปติดตามร้าน flash sale ก็เช่นกันก็จะส่งสินค้าที่เราน่าจะชอบนะครับหรือว่าเราเคยมีประสบการณ์ในการเข้าชม นะครับส่วนในช่องสินค้าขายดีหรือว่าสินค้าสำหรับคุณเนี่ยอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยคือสินค้าสำหรับคุณเนี่ย คือ Lazada จะส่งสินค้าตามประสบการณ์การเข้าชมการซื้อหรือสินค้าที่ดีที่สุดของระบบณช่วงเวลานั้น นะครับส่งให้เราดูนะครับ ส่งให้เราดูเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าในหน้าแรกของ Lazada ลูกค้าจะเห็นสินค้าไม่เหมือนกันนะครับ ในหน้าแรกของ Lazada นะครับ ระบบจะเห็นสินค้าไม่เหมือน จะส่งสินค้าให้ลูกค้าเห็นไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันเองจะมีลูกค้าเข้ามาใช้นะครับจำไว้เลยนะครับประมาณ 7-80% อีก 20% จะไปเข้าหน้าเว็บไซต์ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็อาจจะน้อยลงด้วยซ้ำนะครับ แล้วตัวคูปองส่วนลดที่จะเก็บหรือสามารถ mix ใช้งานกันได้ส่วนใหญ่จะใช้ได้ในแอปพลิเคชันเท่านั้น จะไม่สามารถใช้ได้ในเว็บไซต์นะครับอาจต้องบอกอย่างนี้นะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ตัวคูปองของ Lazada เองนะครับ หรือว่าส่วนลดอะไรต่างๆเนี่ยของ Lazada ที่ออกให้เนี่ยจะใช้ในแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับ อันนี้คือหน้าแรกนะครับผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าทุกคนเห็นไม่เหมือนกันอย่างผมอะช่วงนี้ในส่วนของสินค้าสำหรับคุณเนี่ยผมจะเห็นเป็นสินค้าสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นสินค้าเกี่ยวกับฟุตบอลและสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็ก นะครับ หลายคนอาจจะเป็น gadget นะครับ เป็นเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็แล้วแต่ว่าเราเคยเข้าชมเคยเข้าดูอะไรนะครับ นั่นหมายความว่าตัว Lazada เองเนี่ยไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นสินค้าขาย ที่แบบมียอดขายสูงเท่านั้นที่ลูกค้าจะเห็น แต่ สุ่มนะครับมีการ random ตามประสบการณ์การซื้อให้กับลูกค้านะครับ เพราะฉะนั้นเราอะต้องไปดูอีกทีว่าพอลูกค้าเนี่ยสมมติว่าเห็นสินค้าเราแล้วอะ เขาจะกดเข้ามาดูไหมเขาจะเข้ามาซื้อไหมอันนั้นเดี๋ยวต้องไปดูในเรื่องของการทำรูปภาพแล้วก็การใส่เรื่องของคอนเทนต์ต่างๆคอนเทนต์ของสินค้าอีกทีหนึ่งนะครับณวันนี้แต่ว่าตอนช่วงเริ่มต้นเนี่ยขออนุญาตพูดถึงหน้าแรกของ Lazada ก่อนนะครับ คราวนี้ นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันใช่ไหมนะครับคราวนี้ผมพาไปดูตรงนี้นะครับ ขออนุญาตตัดภาพไปที่ หน้าจอของ นะครับ เว็บไซต์ดู มาดูหน้าเว็บไซต์กันนี่ครับนี่คือหน้าเว็บไซต์นะครับ ซึ่งถ้าใครเปิดเว็บไซต์ คอมพิวเตอร์อยู่ลองเปิดเว็บแอปแล้วเว็บ Lazada ดูนะครับ ผมเปิดมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นผมย่อนิดนึงมันใหญ่ไปนี่ปุ๊บ ก็จะเป็นแบนเนอร์นะครับเหมือนกันนะครับ เลื่อนลงมาเนี่ยจะเห็นว่าฟีเจอร์ หรือว่ามีช่องทางที่ให้กดเข้าไปดูเนี่ยจะน้อยกว่ามือถือนะครับ เพราะว่า Lazada เนี่ยโฟกัสในส่วนของแอปมากกว่านะครับคือเพราะว่าลูกค้าเข้าดูผ่านแอปมากขึ้นนะครับ พอเห็นตรงนี้นะครับ LazMall คูปอง LazLook ร้านค้าแนะนำนะครับ แล้วก็จะมีลงมาก็จะเป็น Flash Sale Flash Sale เนี่ยก็จะแสดงผลเนี่ยนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ เลื่อนลงมาจะเป็น Collection ก็คือหมวดหมู่ต่างๆ LazMall จะเห็นว่าไม่เหมือนกันเลยครับนะครับ ถ้าเกิดใครเปิดอยู่เนี่ยก็เห็นได้เลยว่าของผมกับของทุกท่านที่เปิดดูอยู่หน้าจอเนี่ยเห็นไม่เหมือนกัน นะครับเขาขึ้นตามประสบการณ์การซื้อหรือการเข้าชม หรือการติดตามอย่าง LazMall เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเข้าชมบ่อยแล้วการติดตามร้านค้านะครับเลื่อนลงมาครับหมวดหมู่ก็ไม่ตรงกันอยู่ดีเห็นไหมของผมเนี่ยจะเป็นแผ่นป้ายของที่ระลึกสโมสรต่างชาติ ซึ่งหลายหลายคนจะไม่ใช่หลายคนจะเป็นแฟชั่นนะครับเป็นอาหารเสริม นะครับเลื่อนลงมาครับสินค้าเพื่อคุณโดยเฉพาะนะครับนี่อันนี้ก็ยิ่งไม่เหมือนกันเห็นไหมของผมก็จะเป็นอะไรเนี่ยเป็นแผ่นกันลื่นแผ่นยางนะครับโลโก้สโมสร นะครับ เป็น อะไรเนี่ยโอ้ส่วนใหญ่ก็จะ โดสนมโตโอ้ไม่เกี่ยว <laughs> เนี่ยครับก็คือไม่เหมือนกันหมายความว่าระบบก็จะ random เหมือนกันไม่ว่าจะเข้าที่ไหนนะครับแล้วก็จะเห็นไม่เหมือนกันด้วยนะครับให้ ดูในหน้าแรกอย่างนี้ก่อนกันละกันนะครับเรามาเป็นผู้ซื้อกันเนาะนะครับ สอบถามนอกเรื่องได้ครับพิมพ์มาได้เลยครับเดี๋ยวช่วงท้ายผมตอบให้นะครับ ต่อมาครับในส่วนของนะครับ เราถ้าลูกค้าเราเป็นลูกค้าเนี่ยถ้าเราอยากต้องการหาสินค้าสักตัวหนึ่งเราก็จะทำการ search ใช่ไหมครับก็กดในช่อง search นะครับในมือถือเหมือนกันในคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันนะครับพอกดในช่อง Search แล้วนะครับ ระบบจะเลือกสินค้ามาให้เราเห็นเนี่ย4รายการ นะครับระบบจะเลือกสินค้ามาให้เราเห็นนะครับ4รายการซึ่งใน4รายการนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นได้เลยครับ1 2 3 4นะครับซึ่ง4รายการนี้จะมี1รายการที่ประมูล bid นะครับค่าโฆษณาสูงที่สุดมาอยู่ที่ตรงนี้ นะครับมา bid ประมูลค่าโฆษณาสูงที่สุดมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วจะมีการสลับกันด้วยนะครับไม่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดนะครับมีการ random ให้กับลูกค้าคนเดิมด้วยนะครับแต่พอมาอยู่ตรงนี้ครับทุกคนเห็นอะไรไหม พออยู่ตรงนี้จะเห็นทั้งหมด4สินค้า1 2 3 4เห็นไหมครับ4สินค้าเนี่ยหมายความว่าอะไรถ้าลูกค้า เห็นแล้วเขาชอบรายการไหนเขาก็จะกดเข้าไปดูหรือกดเลือกซื้อรายการนั้น คือมันไม่ได้การันตีว่าคุณอยู่หน้าแรกแล้วคุณจะขายได้ตลอดคือการอยู่หน้าแรกเนี่ยโอเคแหละ traffic คุณสูงคุณทำโฆษณามาคุณจ่ายเงินมานะครับ ตรงเนี้ย ถามนิดนึงทุกคนเนี่ย ตอบก็ได้นะไม่ตอบก็ได้แต่ก็ผมแค่อยากรู้ว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นเราเลือกซื้อของอะครับเจออย่างเงี้ย4สินค้าเราจะรูดกี่ครั้ง หมายถึงว่าเราจะกดซื้อเลยไหมหรือเราต้องเลื่อนขึ้นรูดหน้าจอขึ้นอย่างผมอะผมจะรูดหน้าจอขึ้นประมาณ5ครั้งก็คือจะเห็นประมาณสัก30สินค้า นะครับประมาณ30สินค้า20 30สินค้าแล้วผมก็จะเลือกซื้อนั่นหมายความว่าถ้าสินค้าเราเนี่ย มาติดอยู่ใน1ถึง20หรือ1ถึง30เนี่ยมีโอกาสที่ลูกค้าเห็นมากขึ้นและมีโอกาสที่จะขายได้ซึ่งการขายได้ต้องไปวัดกันด้วยเรื่องของคอนเทนต์รูปภาพรายละเอียดนะครับแล้วก็ข้อปลีกย่อยต่างๆนะครับอันนี้คือในมุมของลูกค้าที่จะเห็นนะครับครับคราวนี้นะครับนี่คือตัวอย่างที่ผมนำเสนอไปนะครับแล้วก่อนจะไปดูว่ามีเหตุผลอะไรอีกที่สินค้าจะขึ้นหน้าแรกนะครับอันดับแรกคือ keyword ใช่ไหมผมพามาดูในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอของเว็บไซต์นิดนึงนะครับในส่วนของหน้าเว็บไซต์เนี่ยนะคือนี่คือหน้าแรกใช่ไหมครับอันนี้คือหน้าแรกเห็นไหมหน้าแรกก็จะจบกันที่สินค้าเพื่อคุณโดยเฉพาะนะครับเดี๋ยวคราวนี้มาผมหาตัว นะครับลองพิมพ์ในช่อง search นะลองพิมพ์ช่อง search ผมพิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่าอัญชันเห็นไหมครับอัญชันอบแห้งอัญชันทาคิ้วผมจะหาอัญชันทาคิ้ว ในหน้าเว็บไซต์นะครับจะไม่ได้เห็น4สินค้านะครับในหน้าแรกของเว็บไซต์จะเห็นไปเลยครับประมาณ20สินค้านะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ 30 กว่าสินค้านี่เยอะมากนะครับเยอะมากเห็นไหมโอ้โหดูนะครับสินค้าจากรายการซึ่ง อันเนี้ยบางทีอ่ะผมมาปุ๊บผมเจอ นะครับผมก็รู้แล้วว่าเอ้ยผมตรงกับที่ผมต้องการไหมผม อยากหาอัญชันทาคิ้วสำหรับเด็กแต่ขึ้นมาเนี่ยมันอัญชันปลูกคิ้วสำหรับผู้ใหญ่ นะครับเซรั่มปลูกคิ้วซึ่งไม่ได้ตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็จะแบบเอ๊ะตัวไหนที่เป็นอัญชันทาคิ้ว นะครับถ้าเจออย่างนี้เนี่ยโทษนะทาคิ้วเด็กนะครับก็ต้องทำยังไงครับ เราต้องใส่ไว้ในรูปภาพให้ลูกค้าเห็นชัดเจนในชื่อเลยว่าเป็นอัญชันทาคิ้วสำหรับเด็ก ผมต้องการหาของสำหรับเด็กไงผมไม่ได้การหาของผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ไปด้วยนะครับในตัวในรูปภาพอย่างเงี้ยทำให้ลูกค้าเนี่ย นะฮะมีโอกาสที่จะกดเข้ามาดูและเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันจะดูแตกต่างจากสินค้าตัวอื่นนะครับแล้วกลับไปหน้าแรกนะครับ นอกจาก keyword นะครับคือผมพิมพ์คำเข้าไปเนี่ยผมพิมพ์อัญชันทาคิ้วนะครับ keyword ที่ผมพิมพ์เข้าไป นะครับระบบจะส่งสินค้าที่มีความถี่ในที่นี้เนี่ย คือยอดคลิกสะสม เข้ามาอยู่ในกลุ่มสินค้าที่ผมน่าจะได้เห็นด้วย นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้ถ้าเราลงสินค้าเนี่ยนอกจากการตั้งชื่อแล้วเราต้อง พยายามนำสินค้าของเราเนี่ยให้ลูกค้าเห็นได้เยอะที่สุดนะครับเห็นจากช่องทางไหนเห็นแล้วคลิกด้วยนะการเข้าร่วมแคมเปญ นะครับอาจจะเป็นเรื่องการทำโฆษณานะครับเอาไปเข้าใช้งานฟีเจอร์โปรโมชั่นต่างๆเช่น Last Coin Free Shipping Max Daily Cashback เพื่อเพิ่มความถี่เนี่ยนับจากยอดคลิกนะครับลูกค้าเห็นเฉยๆไม่คลิกเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่ผมเห็นเฉยๆไม่คลิกเนี่ยไม่นับ นับที่คลิกของการทำโฆษณาคือโฆษณาเนี่ยถ้าเรา bid ประมูลได้สูงที่สุดเนี่ยระบบจะพาไปขึ้นเป็นอันดับแรกอันดับต้นๆนะครับให้ลูกค้าเห็นได้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าเราต้องจ่ายเงินสูงนะแต่ก็ไม่ได้การันตีเรื่องยอดขายนะครับเพราะว่าถ้าลูกค้าเห็นแล้วนะครับเขาไม่คลิกมันก็ไม่ได้เกิดการซื้อถูกต้องไหมแต่ถ้าคลิกเข้ามาอันดับแรกเลยคือการทำโฆษณาเนี่ยร้านค้าจะต้องจ่ายค่าคลิกแต่ไม่ได้บอกว่าคลิกแล้วลูกค้าจะซื้อไม่ได้การันตีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองคิดดีๆงบประมาณในเรื่องการทำโฆษณาบน Lazada นะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานฟีเจอร์ของ Lazada นะครับก็คือฟีเจอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคูปอง นะครับการ feed ใช่ไหมครับการส่ง สินค้าลูกค้าเห็นโดยตรงผ่านทาง broadcast นะครับหรือไปเข้าร่วม Lazada โปรแกรมเช่น Last Coin Flexi Coin นะครับFree Shipping Max แล้วก็ Daily Cashback นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ